ท่านนิสิตก็เปิดต่อไปหลังจากสารบัญเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น นี่ เริ่มต้นก็จะเป็นอย่างนี้ อภิธรรมปิฎกะธัมมสังคณิปาลินะ อภิธรรมปิฎกะนี่ ความหมายก็คงจะพอรู้อยู่แล้วนะปิฎกปิฎกปิฎกะปิฎกะนะก็จะมีความหมายอยู่สองอย่างปิฎกปิฎกนะ ปิฎกะหมายถึงปริยัติก็ได้ปริยัติ กับภาชนะ ปริยัติก็คือคำสอนที่ควรศึกษาโดยรอบด้านในหมวดอภิธรรม หรือภาชนะก็ได้ก็คือภาชนะสำหรับรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าในหมวดอภิธรรม นี่คือคำว่าปิฎกะนะครับ ส่วนคำว่าอภิธรรมะ อันนี้เคยพูดไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมจำได้บ้างไหม หมายถึงธรรมาติเรกะ อภิธรรมะก็คือธรรมาติเรกะ ก็คือธรรมะ อีกชุดหนึ่งที่ ละเอียดหรือธรรมวิเศษะ ที่พิเศษ พิเศษกว่าคนอื่นเขาคำว่าพิเศษวิเศษะในบาลีก็คือไม่เหมือนชาวบ้านนั่นเองไม่เหมือนชาวบ้านนะไม่ใช่พิเศษเหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอะไรคือมันไม่เหมือนเขานั่นเองไม่เหมือนในสุตตันตะ ถ้าในสุตตันตะเนี่ยแสดงแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งปริยายใดปริยายหนึ่ง อภิธรรมก็แสดงทุกแง่ทุกมุมเลยอะไรประมาณนี้ นะธรรมาติเรกะ ธรรมวิเศษะ ถ้าคำว่าอภิในคำว่าอภิธรรมเนี่ยก็จะมีความหมายอยู่5อย่างด้วยกัน ก็มีความหมายว่าวุฒิแปลว่าเจริญก็ได้ มีความหมายว่าสลักษณะ ก็ได้มีลักษณะ มีความหมายว่าปูชิตะ น่าบูชาก็ได้มีความหมายว่าปริชินนะ กำหนดแยกแยะก็ได้มีความหมายว่าอธิกะก็ได้ ส่วนใหญ่พวกเราก็จะแปลว่าอธิกะ แปลว่ายิ่งอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแปลได้เยอะแล้วแต่ ตาม คำอธิบายหรือว่าตามความเหมาะสมในตอนนั้นๆว่าเราเรียนอภิธรรมไปถึงตอนไหนถ้าเรียนถึง เป็นลักษณะเฉพาะตัวลักษณะพิเศษก็คืออภิธรรมก็คือธรรมที่มันมีสลักษณะธรรมมาเป็นการกล่าวถึงธรรมที่มีลักษณะ นะ หรือปูชิตะหรือปริชินนะก็คือมันแยกแยะโดยละเอียด นะอย่างเช่นถ้าเป็นพระสูตรก็บอกว่าบุคคลฆ่าสัตว์อย่างเนี้ย ถ้าเป็นอภิธรรมก็คนก็ต้องหายไป ว่าฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์มันคือจิตดวงไหน แล้วมันมีเจตสิกเกิดประกอบเท่าไหร่อะไรบ้างอันนี้ก็เรียกว่าปริชินนะ อย่างเงี้ยนะอภิธรรมก็จะพูดอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ นี่คือความหมายของอภิธรรมปิฎกะ ธัมมสังคณิปาลิ ความหมายคงรู้แล้วนะ ก็คือการ รวบรวมจัดหมวดหมู่สงเคราะห์ธรรมธรรมก็คือปรมัตถธรรมสี่ จัดหมวดหมู่ สงเคราะห์จิตเจตสิกรูปนิพพานลงโดยความเป็น กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา ต่อมาก็เอามาจัดโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์อย่างนี้เป็นต้น เริ่มคัมภีร์ก็เหมือนเดิมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็มาติกาเนี่ยคือส่วนที่หนึ่งของคัมภีร์นะ ตอนนี้เรียนแล้วนะเริ่มเรียนตัวคัมภีร์แล้วมาติกา นะครับ ตัวมาติกาก็จะเริ่มต้นที่ติกะมาติกานะครับ ในมาติกานี้บอกไปแล้วนะครับท่านนิสิตก็คงจำได้แล้วผมพูดบ่อยแล้วนะ ซึ่งมาติกาคือหัวอุเทศหัวข้อนะครับมี ติกะกับทุกกะ ถ้าแบ่งเป็นชุดเป็นชุดเป็นหมวดเป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยมันจะแบ่งเป็น15ชุดเขาเรียกว่าแบ่งเป็น15ปริเฉท15ชุดปริเฉทแปลว่าตอนตอนตัดตอน ตัดตอนได้15ครั้งนะครับ ซึ่งในการตัดตอนได้15ครั้งเนี่ยติกามาติกาเนี่ยจะมี1ปริเฉท1ตอน ส่วนทุกกมาติกา ทุกกมาติกาก็จะมี14ปริเฉท นับเป็น14ตอน ในทุกกมาติกาเนี่ยก็จะมีอภิธรรมะ ทุกกมาติกา อันนี้จะมี13ปริเฉท แสดงว่าสุตตันติกะ ทุกกมาติกา จะมี1ปริเฉทนั่นเองนะอย่างนี้ อันนี้คือการนับเป็นชุดเป็นชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมานับดูกันแล้วกันท่านนิสิตมีเอกสารใช่ไหม เปิดดูตามเดี๋ยวผมติ๊กให้ ติกามาติกามี1ปริเฉท อันนี้คงไม่ยากเราเคยสวดมาแล้วใช่ไหม กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา สุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมา ไล่ไปเรื่อยๆเลย ไล่ไปเรื่อยจนถึงลำดับที่22 นี่อยู่หน้าที่4นะสนิทัศนะสัพปติคาธรรมาอนิทัศนะสัพปติคาธรรมา อนิทัศนา ปฏิฆาธรรมาก็จบ ติกะมาติกา อันนี้เรียกว่า1ชุด1ปริเฉท นะ มาติกาเนี่ยมันจะมี15ปริเฉท ติกะมี1ปริเฉทเห็นไหมมันเป็นชุดเป็นชุดนะเป็นล็อกของเขา เป็นล็อกนะครับ อันนี้นะครับต่อไป เปิดต่อไป ทุกกามาติกา เมื่อกี้บอกแล้วนะทุกกามาติกามี14ปริเฉท14ปริเฉท นะครับ แต่แน่นอนว่าใน14ปริเฉทเนี่ยอภิธรรมะทุกกามาติกาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นชุดเป็นล็อกเป็นล็อกของเขามี13ส่วนสุตตันติกาทุกกามาติกามีอีก1นะครับอ่ะเราก็ว่าไปเลย นะใน ทุกกามาติกา14ปริเฉทนี่ก็เริ่มจาก1เหตุโคชกะเห็นไหม เหตุโคชกะมีกี่ทุกกะก็ใส่ไปมี6ทุกกะ นะครับเนี่ยก็1นะ2จุลันตระทุกกะเนี่ยจุลันตระทุกกะ จุลันตระทุกกะมันก็จะมีอยู่7ทุกกะ7ชุด ก็คือตั้งแต่ข้อที่7จนถึงข้อที่13เนี่ยเห็นไหมก็คือ7ทุกกะนั่นแหละ ต่อไป อาสวะใช่ไหมอาสวะโคชกะ เป็นชุดของเขาก็จะมี6ทุกกะเหมือนกัน6หมวดนั่นเองเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเป็นชุดเป็นล็อกเป็นล็อกไป แล้วเอามาบวกกันทีหลัง ชุดที่4สัญโยชนะโคชกะมี6ทุกกะ ชุดที่5คันธะโคชกะมี6ทุกกะเหมือนกัน6โอคะโอคะโคชกะชื่อก็คุ้นๆเลยนะโอคะโคชกะก็มี6ทุกกะ นะครับ6ทุกกะ7คือโยคะ โยคะโคชกะ มี6ทุกกะเหมือนกัน โคชกะนี้ผมบอกความหมายไปแล้วใช่ไหม แปลว่า ช่อหรือพวง นะฮะ ช่อเหมือนช่อดอกไม้พวงเหมือนพวงผลไม้พวงมะม่วงอะไรเงี้ยมะม่วงมันในพวงหนึ่งมันจะมีหลายอัน พวงของโยคะก็หมายถึงก็คือโยคะนั่นแหละแต่ว่าในพวงของโยคะก็จะ มีพวงหรือมีช่อของเขาแสดงกระจายออกมานะครับ เกี่ยวเนื่องกันนั่นเอง นี่7แล้วนะ8นีวรณะโคชกะ นะครับนีวรณโคจกะก็จะมี6ทุกกะเหมือนกัน9ปรามาสะโคจกะ ตัวนี้มี5ทุกกะ นะครับ10คือ มหันตระทุกกะ มหันตระทุกกะเนี่ยก็จะมีจำนวน14ทุกกะ ครับมหันตระมหันตะ บวกกับอันตระอันตระแปลว่าในระหว่างก็คือในระหว่างกลุ่มของเขาในระหว่างปริเฉทของเขานี่แหละ อยู่ระหว่างตั้งแต่2จนถึง13แถวๆนี้วนๆอยู่นะก็เลยมีจุลันตระกับมหันตระ จุลันจุละก็คือจำนวนน้อยน้อยกว่าที่เยอะอะไร มหันตระคือจำนวนมากก็มากกว่าที่น้อยนั่นแหละ จุลันตระทุกกะมันมีอยู่7ทุกกะใช่ไหม มหันตระทุกกะมี14เขาก็เยอะกว่าน้อยประมาณนี้นะ อันนี้ภาษาบาลีเขาจะ ถ้าแปลออกมาจะดูเหมือนทื่อๆตรงไปตรงมานะครับ ต่อไปลำดับที่11นะครับอุปาดานะโคชกะก็มี6ทุกกะเหมือนกันนะครับ6ทุกกะ ลำดับที่12ลำดับที่12กิเลสโคชกะมี8ทุกกะ ลำดับที่13สุดท้ายละของอภิธรรม ทุกกะมาติกา ปิตถิทุกกะทุกกะหลังทุกกะปิดท้ายปิตถิแปลว่าปิดท้าย นะทุกกะหลังนะ จะมีจำนวน18ทุกกะ นะ ตั้งแต่1จนถึง13เนี่ยรวมๆแล้วก็คือ100ทุกกะนั่นเองนะก็ลองไปรวมดู เป็นอภิธรรมทุกกะมาติกา นะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ลำดับที่14นะ ปริเฉทที่14หรือตัดตอนที่14อันนี้คือสุตตันติกะทุกกมาติกาตัวนี้มี1ปริเฉทนะครับ42ทุกกะ นะ ไล่ไปเรื่อยเลยจนจบเลยนะก็ตามนี้เลยจนจบ คำต่างๆจะเหมือนในพระสูตรเห็นไหม วิชาวิมุตติต่างๆเนี่ยนะ ศีลวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิศีลสัมปทาทิฏฐิสัมปทาอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเป็นสุตตันติกะ ชื่อจะคุ้นๆส่วนอภิธรรมเนี่ยบางทีชื่อไม่คุ้นพอเข้าใจไหม เพราะพวกเราคุ้นอยู่กับสุตตันติกะ เป็นภาษาคนภาษาที่ คนทั่วไปเข้าใจสะดวก จนถึงตรงนี้นะครับหน้าที่20เนี่ยก็เป็นอันจบ มาติกาแล้ว เห็นไหม เห็นโครงสร้างของส่วนรายละเอียดมาติกาไหมครับ เนี่ยนะมาติกา แบ่งเป็นสองส่วน ติกามาติกา22ติกะทุกกามาติกา142ทุกกะเห็นไหม ต้องบอกได้พูดได้อธิบายได้ ส่วนรายละเอียดก็ค่อยๆเจาะลงไปทีละหน่อยทีละหน่อย แต่คัมภีร์นี่อย่างน้อยเราต้องเข้าใจความหมาย ธัมมสังคณีคืออะไรนี่เรียนไปแล้วต้องพูดกับเขาได้ว่าหมายถึงยังไงธรรมะคำนี้หมายถึงอะไรก็หมายถึงปรมัตถธรรมสี่ เอามาจัดสงเคราะห์โดย ใส่ลงไปในมาติกาเนี่ยใส่ลงไปในกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาและจัดต่อให้มันเป็นขันธ์อายตนะธาตุเนี่ย ใส่ลงไปในสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาเนี่ยใส่ลงไปในนี้เรียกว่าสังคณี ใส่ธรรมลงไป ใส่ปรมัตถธรรมลงไป ให้ท่านนิสิตได้ เข้าใจสามารถอธิบายได้คือถ้าเข้าใจเราจะพูดได้จะอธิบายได้ส่วนคนอื่นจะรู้เรื่องเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ คือพูดได้แต่เขารู้เรื่องเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง นะแต่อย่างน้อยเราพูดได้ก็โอเคนะ ถ้าเขาถามมาแล้วอึกอักไม่รู้เรื่องเลยก็แสดงว่าเราไม่เข้าใจเองนั่นแหละนะครับ เอาละทีนี้ก็ถือว่า ท่านนิสิตเข้าใจระดับโครงสร้างแล้ว ทีนี้ก็มาเรียนในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดที่เป็นเชิง เรียกว่าวิธีการในการแสดงหรือว่า ตัวการแสดงบ้างนะ มาดูติกะมาติกา ซึ่งเวลาเราเรียนเราก็ต้องเรียนติกะที่หนึ่งก่อน กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัปยากตาธรรมาเนี่ยติกะที่หนึ่งเรียกว่ากุศลติกะ เรียกชื่อเป็นกุศลติกะนะครับ ท่านนิสิตก็จะเห็นชื่อ กุศล นะกุศลนี้เข้ามาจากชื่อที่หนึ่งชื่อแรก ทำไมไม่ตั้งชื่อเป็นอกุศลติกะอัปยากตติกะเขาตั้งชื่อตามอันที่หนึ่ง ฉะนั้นการตั้งชื่อต่างๆเนี่ยหรือว่าตั้งชื่อใน มาติกาเนี่ยจะตั้งชื่อสองแบบ แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าตั้งชื่อตามบทต้น เรียกว่าอาทิรัฐนาม อาทิรัฐนามอาทิแปลว่า บทแรกบทต้น ตั้งชื่อเป็นกุศลติกะแต่ไม่ได้หมายถึงกุศลอย่างเดียวนะหมายถึงอกุศลด้วยหมายถึง อกุศลหมายถึงอัปยากตะด้วย การตั้งชื่อแบบนี้เรียกว่าอาทิรัฐนามนะครับ ถ้าเป็น ติกะที่สองสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมาทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมา อันนี้ท่านจะเรียกว่าเวทนาติกะ ท่านไม่เรียกว่าสุขายเวทนายะสัมปยุตตาติกะนะ ท่านเรียกว่าเวทนาติกะ เอาบทที่เหมือนกัน มาตั้งเป็นชื่อ นะบทว่าเวทนาเนี่ยมันจะอยู่ทุกบทเลยในนั้นมาตั้งเป็นชื่อ ตั้งชื่อเป็นเวทนาติกะ เห็นไหมเวทนาเนี่ยมี ทุกบทเลยนะครับแบบนี้เรียกว่าสัพพลัทธนาม สัพพลัทธนามสัพพะก็คือทั้งหมด เอาบทที่มีอยู่ใน บททั้งหมดนี้มาตั้งเป็นชื่อ เช่นเวทนาติกะนะครับ ถ้าเป็นติกะที่3ก็วิปากติกะก็เอาบทแรกมา วิปากาธัมมาวิปากธรรมธัมมาเนววิปากนะวิปากธรรมธัมมาอย่างนี้นะ ฉะนั้นติกะที่3ก็จะได้ชื่อวิปากติกะเป็นอาทิลัทธนามอย่างนี้นะครับ